รายงานผลการดำเนินงาน การจัดการแข่งขันกีฬากศน.เกมส์ครั้งที่ 6 โดยสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ได้มอบหมายให้สำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้ว เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬากศน.เกมส์ครั้งที่ 6 ประจำปี 2566 เพื่อให้นักศึกษา คณะผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการ ข้าราชการพลเรือน หน่วยงานสถานศึกษาในสังกัด ได้ร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬา เปิดโอกาสให้แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ ความรู้ ความสามารถ ก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคี มีน้ำใจ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และมีสุขภาพอนามัยที่ดี โดยกำหนดให้มีการจัดการแข่งขันกีฬาระหว่างวันที่ 17-19 มีนาคม 2566 ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ได้ดำเนินการต่างๆ ดังนี้ คำขวัญการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้คือ กศน. ร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว One Spirit Team ตราสัญลักษณ์มาสคอตในการจัดการแข่งขันคือผีเสื้อ ชนิดกีฬาและสนามแข่งขัน 5 ชนิดกีฬาได้แก่ กรีฑา เปตอง ตะกร้อ วอลเลย์บอล และฟุตบอล การจัดหาข้อมูลที่พักนักกีฬา ทั้งในจังหวัดสระแก้วและจังหวัดใกล้เคียง เช่น ปราจีนบุรี นครนายก และนครราชสีมา ได้มีการประชุมเตรียมความพร้อม การประชาสัมพันธ์ การจัดการแข่งขันกีฬา การประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีจำนวนผู้เข้าร่วมงานจากกศน.ทั่วประเทศประมาณ 9,000 คน โดยได้รับเกียรติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวตรีนุช เทียนทอง เป็นประธานเปิดงาน มีการเดินขบวนพาเหรดสุดยิ่งใหญ่อลังการ จากกศน.ในแต่ละภาค ประกอบด้วย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ กทม.และส่วนกลาง สรุปผลการประเมินการจัดการแข่งขันกีฬากศน.เกมส์ครั้งที่ 6 จากสำนักงานสถิติจังหวัดสระแก้ว โดยการใช้แบบสัมภาษณ์จำแนกตามภาคดังนี้ ภาคกลาง 37.65% ภาคใต้ 29.41% ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 24.31% ภาคเหนือ 8.63% ผลการประเมินความพึงพอใจต่อการจัดการแข่งขันกีฬากศน.เกมส์ครั้งที่ 6 พบว่า ความพึงพอใจในภาพรวมอยู่ในระดับมาก ประเด็นที่พึงพอใจอันดับที่ 1 คือ ความพร้อมของหน่วยพยาบาล อันดับที่ 2 คือ กฎกติกาและผลการตัดสินการแข่งขันกีฬา และอันดับที่ 3 คือ ประเภทกีฬาที่จัดการแข่งขัน ความคิดเห็นต่อการจัดการแข่งขันกีฬาที่ชอบมากที่สุด 3 อันดับแรกคือ 1. วอลเลย์บอล คิดเป็นร้อยละ 84.31 อันดับที่ 2 กรีฑา ร้อยละ 75.75 และอันดับที่ 3 ฟุตบอล ร้อยละ 70.78 ในการจัดการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ส่งเสริมสุขภาพมิตรภาพ และความสามัคคีของชาวกศน.เท่านั้น แต่ยังเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของจังหวัดสระแก้วได้อีกด้วย ซึ่งผู้เข้าร่วมการจัดการแข่งขันกีฬา จากสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ทั่วประเทศ ประมาณ 9,000 คน ทำให้ธุรกิจร้านอาหาร โรงแรม สินค้าของที่ระลึกได้รับประโยชน์มากมาย เศรษฐกิจเกิดการหมุนเวียนสร้างรายได้เข้าจังหวัดสระแก้วประมาณ 16,575,257 บาท แบ่งเป็นค่าโรงแรมที่พัก 7,435,634 บาท ค่าอาหารและเครื่องดื่ม 4,064,098 บาท ค่าของที่ระลึกของฝากประมาณ 3,597,303 บาท และค่าของใช้ส่วนบุคคลประมาณ 1,478,222 บาท